สุกำพลประณามเหตุกราดยิงชาวบ้าน 6 ศพที่จังหวัดปัตตานี ย้ำการพูดคุย BRN ยังมีความจำเป็น ส่วนจะทบทวนการเจรจาหรือไม่ ขึ้นอยู่กับรัฐบาลและผู้เกี่ยวข้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รอบวันทันเหตุการณ์ประจำภาคเที่ยงนะคะ ในวันศุกร์ที่ 3 พฤษภาคม 2555 อยู่กับคุณการจอมอินตาและดิฉันกาญจนาทัพจีนค่ะ
ครับ เรื่องการกราดยิงที่จังหวัดปัตตานีจนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตไป 6 รายนั้นนะครับวันนี้ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัศน์ก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ก็ย้ำถึงการพูดคุยกับแกนนำกลุ่ม BRN นะครับว่ายังคงมีความจำเป็นส่วนจะมีการทบทวนเรื่องการเจรจาหรือไม่ตรงนี้จะเป็นในส่วนของรัฐบาลกับผู้เกี่ยวข้องจะเป็นผู้ที่พิจารณานะครับขณะที่ทางเจ้าที่เองก็ยังคงไล่ล่าเพื่อกดดันผู้ก่อเหตุอย่างต่อเนื่องครับโดยเผยว่า 4 คนร้ายที่ก่อเหตุยิง 6 ศพที่ปัตตานีนั้นเป็นแกนนำเป็นระดับแกนนำ RKK ครับไปฟังการให้สัมภาษณ์ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในวันนี้กันครับ
รมนภาค 4ทราบดีนะครับว่า เหตุอย่างนี้คืออะไรนะครับเราก็ควรจะแก้ไขยังไงนะฮะ อันนี้คราวนี้ก็รู้สึกจะ ทางนู้นเสียนะฮะไม่ดีทำไม่ดีนะครับ รู้เลยว่าไม่มีมนุษยธรรม ก็อย่าไป ให้เครดิตเขามาก นะครับคนเลวไม่ให้คนดีเขาทำให้คนไทยของเรามีปัญหาทางภาคใต้ นะสถานะ ยังไงต้องดูด้วย การพูดคุยฐานะคือยังไงนะครับ
ส่วนสถานการณ์ในพื้นที่นะคะเจ้าหน้าที่นั้นก็ยังคงเร่งปิดล้อมพื้นที่เพื่อไล่ล่าตัวคนร้ายที่ก่อเหตุ โดยมีการเปิดเผยนะคะว่าคนร้ายที่ได้ลงมือก่อเหตุ 4 คนกราดยิงชาวบ้านจนเสียชีวิต 6 ศพนั้นเป็นแกนนำระดับเป็นระดับแกนนำของกลุ่ม RKK นะคะตอนนี้ก็กำลังเร่งรวบรวมหลักฐานเพื่อออกหมายจับแล้วค่ะ โดยความคืบหน้าคดีคนร้ายกราดยิงชาวบ้านเสียชีวิต 6 รายบาดเจ็บ 1 ราย เมื่อวันที่ 2 พฤษภาคมที่ผ่านมาพลตำรวจเอก ขออภัยค่ะพลตำรวจตรีเอกภพประสิทธิวัฒนชัย ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานี พร้อมหน่วยกำลังร่วม 3 ฝ่ายยังคงปิดล้อมตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายอย่างต่อเนื่อง เพื่อไล่ล่ากลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุ พร้อมกับกดดันกลุ่มแนวร่วมที่เคลื่อนไหวอยู่ในพื้นที่ โดยเฉพาะพื้นที่ที่คาดว่าเป็นแหล่งกบดานของคนร้าย ทั้งเขตอำเภอเมือง และเขตรอยต่อ สำหรับปลอกกระสุนปืน HK ที่คนร้ายใช้ก่อเหตุนั้นพบว่าเคยก่อเหตุมาแล้ว 19 คดี และสามารถบ่งชี้ได้แล้วว่าเป็นฝีมือของกลุ่มใด ขณะนี้กำลังรอผลการตรวจปลอกกระสุนปืนอีก 2 ชนิด คือ M16 และ ARCA โดยกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุนะคะชุดสืบสวนสอบสวนนั้นระบุว่าเป็นกลุ่มของนายมัสซอเรดือรามะ รวมไปถึงนายซาสารียาโตตายง นายนัทรุดดินแวบือราเฮง และนายอิสมาแอลแรแร ซึ่งทั้ง 4 คนนั้นถือเป็นแกนนำ RKK ชุดปฏิบัติการก่อเหตุในพื้นที่ ซึ่งจากการเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ พร้อมทั้งสอบสวนพยานที่เกิดเหตุนั้น พบว่าวิถีการยิงและการใช้อาวุธปืน ตรงกับหลักฐานที่ปรากฏในแฟ้มประวัติ โดยเฉพาะอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุ ขณะเดียวกันที่ศาลาร่วมบำเพ็ญการกุศลมูลนิธิโกวิทยา ตำบลรูสมิแล อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี พลโทสกลชื่นตระกูลแม่ทัพภาคที่ 4 ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคที่ 4 ก็ได้เป็นประธานในการประกอบพิธีวางพวงหรีดและรดน้ำศพนายวิเชียรเฉลิมจิตอุทัย อายุ 57 ปี ซึ่งเป็นหัวหน้าแผนกก่อสร้างการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคปัตตานี ที่ได้เสียชีวิตจากเหตุคนร้ายกราดยิงร้านขายของชำ โดยที่มีหัวหน้าส่วนราชการเพื่อนร่วมงาน ร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความโศกเศร้า จากนั้นค่ะแม่ทัพภาคที่ 4 ก็ได้เดินทางไปร่วมบำเพ็ญกุศลที่ท่งเต็กเซียงตึง โดยทำพิธีวางพวงหรีดพร้อมรดน้ำศพนายสมพร พงษ์ธัญวิริยา โดยที่ได้กล่าวแสดงความเสียใจกับทั้งสองครอบครัวด้วยค่ะ